ประตูชั้นที่2จัดทำโดย นินนิโอกาโต้123456ดูสิประตูชั้นที่2มันจะเป็นยังไงเฮ้ย แล้วทำไมกูเกิดอยู่บนนี้ เฮ้ยอ๋อมาแล้วโอเค นี่คือดอชั้นที่2อย่างนั้นเหรอเป็นอย่างนี้โอ้นี่คนทำแล้วเนี่ยโอ้โหแม่งไม่มีหัวด้วยเอาละครับเรามาเริ่มเปิดประตูที่101กันดีกว่า โอ้อันนี้กูเป็นวิญญาณหรือกูเป็นอะไรวะเนี่ย เอาละ102อะไรวะเนี่ยไอเดฟเร็วมากๆโคตรช้าเลยแล้วให้กูหลบยังไงอะเมื่อกี้เนี่ยฮะ โอ้ ปลาไอ้น้องโอ้เชีย ไปไม่ได้ โอ้แม่งเอ้ยตัวกูสูงไปเหรอมันตัวผมจะสูงไปนะคุณผู้ชม <laughs> ชีวิตแม่งโคตรแซดเลยวะไม่ได้ว่ะตัวกูสูงไปว่ะกูต้องเปลี่ยนใช่ไหมเนี่ย ทำไมกูเกิดอยู่นี่ วาย เอ้า อะไรวะเนี่ยกูเกิดอยู่ไหนวะเนี่ยหือนั่นนี่อีหยังครับเนี่ยโอ้ What the fuck is this โอเคมาละเอาล่ะเมื่อกี้ตัวผมอาจจะสูงไปตอนนี้ปรับขนาดให้มันเตี้ยลงละ ก็เรียกว่าตามเกณฑ์ไงตามเกณฑ์ไอ้น้อง เราไปทางนี้ ยังไงมาได้แล้ว โอ้ยเดี๋ยวมันเจ้ากรีด ใช่ไหมโอ้เจ้าฟันแหลม โอเค มันเป็นห้อง อ้าวตัวนี้ไปไม่ได้แล้วเพื่อนโอ้นี่ไง เฮ้ยโอ้ เราติดกับดักเราลงมา104มีรหัสเราต้องหารหัสรหัสอยู่ไหนเพื่อนช่วยหาเร็วอย่าบอกเพื่อนมันรู้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ามันรู้ได้ไงวะเอาละช่างมันเถอะ มันอาจจะไปดูสมุดก็ได้เมื่อกี้ว้า ไอ้เจ้าไซเรนเอาแล้วกูเกิดอยู่ตรงนี้อีกแล้วแบงเลยโอ้มาแล้ว ไอ้หมอนี่ตัวสูงจัดๆเลยอ่ะแกผ่านด่าน103ไปไม่ได้หรอกไอ้น้องแกผ่านด่านนี้ไปไม่ได้หรอกแกตัวสูงสักขนาดนี้ <laughs> แกมันตัวสูงเกินไปไอ้เกมชี้นี่คือมึงต้องตัวเตี้ยๆเว้ยมึงถึงมึงลอดช่องแอร์นี้ได้อะเฮ้ยนั่นมันประตูแต่ว่าคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นพื้นไหมครับโอ้ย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 ไอ้เหี้ยมันไปไม่ได้หรอ มันไปไม่ได้โอ้โหเสียดายว่ะอยากรู้ว่าถ้าผ่านประตูนั้นจะเกิดอะไรขึ้นเอาล่ะเรามาอยู่ตรงนี้กันต่อซึ่งรหัสเรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเรามาหาดีกว่านี่ไง8426โอเคแม่งมาเป็นกระดาษเลยเพื่อไม่เสียเวลา8426 let's go แล้วตัวต่อไปก็คือไซเรนครับคุณผู้ชม เราไปทางนั้นเอาละเอามาทางนี้ ตาย เอากระจกนะอุ้ยด่าน106ประตูใหญ่มากแล้วนั่นคือทางออกมันคือทางหนีไฟ emergency up use this door โอเคเราต้องใช้ บันไดนะขึ้นไปโอเค กำลังขึ้นไปครับเนื่องจากว่า Dolls Original เราตกลงมาใช่ไหมตกลิฟต์อันนี้ให้เราขึ้นไปว่าแต่นี้ อันนี้บันไดบึงใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ทำไมมันสูงจังวะ เชี่ย โคตรสูงเลย ขึ้นมาไล่น้อง โอ้แล้วกลับมาชั้นที่หนึ่ง กูห้ามตกลงไปกูขี้เกียจขึ้นมาใหม่เอาละไหนดูซิ โอ้ เฮ้ยประตูพัง แน่นอนว่ากูเคยถีบไม่ใช่ นั่นมันคนละเกม มันน่าจะมีรหัสอีกใช่ไหมนี่ไง รหัสนั้นก็คือ9712ต่อไปต้องใช้รหัสแน่เลยโอเคใช่ครับคุณผู้ชม9712แล้วแกะเปิดไม่ได้9712โอเค โอ้นั่นมันผี นั่นมันเจ้ากรีด ไอ้เจ้ากรีดนี่นะ โอระ ดาเมเดส โอเคผ่านมาแล้ว ผ่านได้ง่ายได้มาก อันนี้มีอะไรไหมเฮ้ยไฟเป็นสีฟ้า มีหลอดเดียวแปลกกว่าชาวบ้านอุ้ย เอ้า กูตายได้ไง อ๋อแล้วกูเริ่มใหม่โอ้ Jesus ไม่มี save เหรอ มาละ แม่งไม่มีปุ่มวิ่งไม่มีปุ่มอะไรเลยแม่งคือแบบช้ามากให้มันไปแล้วเรามีเวลาอีกนิดนึง1 2 3มันก็ตามมันไปอย่างงี้ โอเคผ่านมาละ ประตูต่อมา อึ๊บอึ๊บกูต้องสอดด่วน ไม่อยากวิ่งไกลไม่อยากตาย อึ๊บ ตรงนี้มีรหัสเก๊เปิดได้ไหมโอเคมันน่าจะเป็นรหัสตามห้อง <gasps> สัตว์ตกใจหมด มันจะมีอะไร jump scare กูหรือเปล่าโอ้โหที่ห้องนอนผมเนี่ยแคบเกินปุยมุย ต้องมีรหัสอยู่แถวนี้ครับคุณผู้ชม เหลือห้องสุดท้ายละ โอเค1740 1740เอาโอเค เข้ามาแล้ว สวยงาม ปึ๊บ ไม่มีผีไม่มีผีใช่ไหม ปึ๊บ ไม่มีผีโอเค ไม่มีผี ห้ามชนกูไม่ชนเผื่อมันกวนส้นตีนกูเกมนี้118โอ้นี่ไงเจ้ากรีดปล่อยมันไปก่อนถอยหลังเร็วดีแฮะ ไม่ทันฉันหรอกไอ้น้อง โอเค รหัสก็ยังง่ายๆนะเป็น puzzle ที่ธรรมดามากๆ ตรงนี้ก็มีตู้หลบมันจะมีแจ็คหรือเปล่า เฮ้บไฟสีฟ้าไอ้เจ้าเดฟ อีกหรือไม่ใช่จริงๆด้วยเจ้าเดฟมาอีกแล้วอึ๊บเราแอบไปยังไงโอ้สบาย เธอรู้วิธีการรับมือได้สบายมากไอ้น้องอย่าบอกว่ามีถึงประตูที่200เลยนะแล้วคือแบบ แม่งเป็นแบบเดียวกันหมดอะคุณผู้ชม อุ้ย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 มีซีกมีซีกเหรออุ้ย อ๋ออ๋ออ๋อ เชี่ยตัวกูก็ใหญ่ไปใช่ไหมเฮ้ยมีซีกว่ะเอาว่ะ โว้ยนึกว่าจะไม่มีโอ้โหมีมือ หลบซ้าย ห้ามชน ชนแล้วมึงได้กินรากมะม่วงแน่ โอเค มึงไปเราผ่านซีเวลาครับผู้ชมไม่มีตัวอะไรตามมานะสักหน่อยเดี๋ยวเราเจอ Figure ละเดี๋ยวเราห้องก็ผ่านไปโดยที่แบบ easy มากๆง่ายดายมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีเจ้ากรีดอยู่มีเจ้ากรีดอยู่ ต้องระวัง ไฟสีฟ้าเจ้าเดฟ แน่เลยอุ้ยอันนี้เราเดินไกลเลยว่ะโอ้ยไม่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  รอมันมาครับ รอมันมา มันเด้งกลับแล้วเราเลี้ยวอย่างนี้สวยงามมาก ไกลละไกลละใกล้ถึงห้องละใกล้ถึงเจ้า Figure แล้วนี่ไงประตูแปลกกว่าชาวบ้าน <gasps> โอ้เจ้าไซเรนแล้วก็มีซีกมือ hand พอมา2คูณ3 6เท่ากับ2คืออะไรวะ6 6เท่ากับ2ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าเขาจะทำอะไร1คูณ9เท่ากับ4 1คูณ9เท่ากับ4 4คูณ2เท่ากับ1อ๋อโอเคเข้าใจละก็คือเท่ากับ1นี่คือลำดับนะฮะ ส่วนไอ้คูณนี่คือรหัสตอนนี้ก็จะเป็น8 6 32ไม่ใช่8 6โอ้ตรงนั้นต้องมี8 6แล้วก็อะไร8 6 8 6 6โอเค1 2 3 8 6 6ตอนนี้ได้4ตัวละ8 6 6 9รหัสคือ8 6 6 9นี่ มันสมองประลองปัญญา ผมว่าแนะนำทำจุด save ดูนะถ้าจะเล่นเกมแบบนี้เพราะว่ามันเดินช้า ใช่ปะมันเดินช้ามากเลยแต่ผมรู้นะว่าเจ้าเดฟมันจะมาตอนไหนนะครับเพราะว่ามันจะมีไฟสีฟ้านะสักหลอดหนึ่ง นั่นแหละคือสัญญาณที่เจ้าเดฟมันจะมายังชิวๆอยู่ครับดูซิมันจะมีสวนการ์เด้นหรือเปล่าเรามาดูดีกว่าเฮ้ย โอ้เกือบไปแล้วไอ้น้องเกือบไปแล้วไอ้น้องรัก กูเกือบได้เล่นใหม่แล้วโอ้โห นี่ไงมันจะมาอย่างนี้ไงถ้าเป็นห้องกว้างๆ แคบๆนี่ไงผมบอก โอ้โหมาบ่อยขึ้น มันจะแดกกูเนี่ยแหละมาสิเจ้าเดฟ โอ้อย่าพึ่งนะโอเค โอเค190 191 จุดจบมันจะเป็นยังไงกันแน่ โอ้ซีกมาด่านเด้ โอ้ยไอ้เหี้ยต้องเลื่อยถูกเหรอขวาร้ายซ้ายดีคุณผู้ชม เอาขวาแล้วกัน <gasps> yes กูเลือกถูกก็กูไปทางซ้ายกูตาย กูตาย ขวาไม่ได้ร้ายอย่างที่คิดโอ้ ทำไมมันลุ้นขนาดนี้ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูลุ้นมากคุณผู้ชม ด่าน199และด่าน199คือสวนโอเค ตอนนี้เราเล่นเกมนี้จบแล้ว1ประตูที่1ถึง200แล้วก็โอ้เป็นอย่างนี้เหรอเขาก็จะให้เครดิต original game คือทางทีมงาน l s p a c e นะครับเป็นแรงบันดาลใจในการทำเกมนี้ถือว่าทำค่อนข้างโอเคแต่ว่าควรจะมีจุด save นะครับมันก็แบบมันดู but bad อีกก็ไม่รู้แฮะมันดูโคตรโคตรแย่เลยวะเอาล่ะคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับต่อไปมันจะมีอัปเดตหรือเปล่านะครับเกม Doors Original แล้วก็รอดูกันไปสำหรับวันนี้ถนอมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ยูบีลุยตุย